กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของนายจอมชายหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี ฐานะที่บ้านค่อนข้างยากจน พ่อแม่มีอาชีพทำไร่ทำนา ทำไร่ทำนาแต่ละปีรายได้ก็ไม่พอค่าปุ๋ยค่ายา บ่อยครั้งที่ในห้างร้านปุ๋ยเดินทางมาทวงหนี้พ่อแม่ของจอมถึงบ้าน สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้จอมและพ่อแม่เป็นอย่างมาก ลุงว่าไงอ่ะค่าปุ๋ยค่ายาฉันเนี่ยปีนี้จะได้หรือเปล่า โอ้ยในห้างไม่ไหวเลยปีเนี้ยฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลน่ะ ทำนาได้ผลน้อยเหลือเกินได้แค่พอใส่ยุ้งฉางไว้อยู่ไว้กินน่ะในห้าง ในห้างจ๊ะฉันขอผัดผ่อนไปอีกสักหนึ่งปีได้หรือเปล่า ขออีกสักหนึ่งฤดูกาลก็แล้วกันนะฉันน่ะมีเมื่อไหร่ฉันก็จะทยอยให้นะในห้างนะ ปีเนี้ยอย่าเอากับฉันไปเลยมันไม่พอกินพออยู่เลยจ้ะในห้าง ไม่ได้นี่ถ้าเกิดว่าลูกหนี้ปุ๋ยทุกคนเป็นเหมือนลุงอ่ะฉันไม่ต้องขายร้านปุ๋ยมาสร้างมูลนิธิหรือไงอะลุงไม่ได้อะยังไงลุงมีเท่าไหร่ก็ต้องเอาให้ฉันก่อน ถ้าเกิดว่าค่าปุ๋ยค่ายาปีนี้ฉันไม่ได้ฉันขอยึดที่ไร่ที่นาลุงก็แล้วกันได้หรือเปล่าล่ะลุง โอ้ยอย่าขนาดนั้นเลยฮะ ทำแบบนั้นนะแล้วฉันจะเอาที่อยู่ที่กินที่ไหนมาทำมาหากินเหล้าในห้าง ก็แล้วแต่ลุงอ่ะเนี่ยสัญญากู้ยืมก็มีนอกจากซื้อปุ๋ยซื้อยาฉันมาแล้วเนี่ยลุงก็ยังยืมเงินฉันมาอีกดอกทบต้นมาหลายตลบแล้วเนี่ยลุง หนี้สินบานตะเกียงแก๊สแบบเนี้ยลุงจะหาที่ไหนมาใช้ฉัน โอ้เห็นใจซะหน่อยเถอะนะในห้างไม่มีจริงๆอ่ะข้าวจะกรอกหม้อก็ยังยากแล้วไอ้ที่ทำนามาได้แต่ละปีเนี่ยก็ได้แค่กินแค่อยู่อ่ะนะในห้างขอผ่อนผันฉันอีกสักปีก็แล้วกัน ไม่ได้ เอาเป็นว่าฉันขอยึดที่นาลุงเลยก็แล้วกัน เนิ่นนานแล้วเกินแล้วให้มันจบจบไปเถอะ แล้วฉันจะอยู่จะกินยังไงอะฮะในห้าง ก็ปลูกผักปลูกถั่วรอบรั้วกินก็แล้วกัน เนี่ยเอกสารก็มีสัญญาก็พร้อมฉันขอยึดเลยก็แล้วกันลุง โธ่อย่าเอาไปเลยในห้างสงสารคนแก่เถอะ ไม่ได้ ถ้ายังไงก็ลุงก็คุยกับตำรวจไปแจ้งความเอาก็แล้วกันแค่นี้แหละฉันยึดเลยลุง โธ่เอ้ยเวรกรรมจริงๆอย่าทำแบบนี้เลยแล้วฉันจะทำยังไงอะ แล้วแต่ลุงอะ หลังจากนั้นเสี่ยหวังก็ทำการยึดที่นาของพ่อจอม และหลังจากที่เสี่ยหวังยึดไปแล้วพ่อกับแม่จอมก็เกิดตรอมใจจนล้มป่วยจนในที่สุดพ่อของจอมก็เสียชีวิตและต่อมาแม่ของจอมก็เสียชีวิตตามพ่อไปด้วยเช่นกัน และก่อนที่แม่ของจอมจะตายแม่ได้พูดกับจอมว่า จอมแม่อยู่ได้ไม่นานแล้วนะลูก โถแม่ เดี๋ยวแม่นอนพัก เดี๋ยวผมพาไปหาหมอพรุ่งนี้นะครับแม่ แม่อย่าเป็นอะไรนะครับ อืมแม่ไม่ไหวแล้วลูกนะ แม่คิดถึงพ่อเหลือเกินนะ โถแม่ พ่อตายไปแล้ว แม่อย่าเศร้าโศกเสียใจเลยครับ อืมไม่เศร้าโศกเสียใจได้ไง พ่อตายไปทั้งคนเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้เสี่ยหวังเนี่ย มันไม่มายึดที่ยึดทางบ้านเราอะ พ่อก็คงไม่ตอมใจจนตายหรอกนะจอม จริงด้วยครับแม่ ไอ้เสี่ยหวัง แกมันเลวเหลือเกิน ผมจะต้องแก้แค้นแทนพ่อให้ได้ครับแม่ เออ แก้แค้นยังไงลูก ก็ผมจะทำทุกวิถีทางครับแม่ ผมจะเอาที่ทางของเราคืนมา ต่อให้ผมต้องเป็นโจร ผมก็ยอมครับแม่ โอ้ ลูกแม่ แม่อยู่กับลูกได้ไม่นานแล้วนะ จอม ถ้าเกิดว่าแม่ไม่อยู่แล้วอะจอมต้องดูแลตัวเองนะลูกนะ ครับแม่ แม่ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ แม่กินยานอนพัก เดี๋ยวแม่ก็หายครับ อืมได้ ถ้างั้นแม่นอนก่อนนะลูกนะ ครับแม่ และหลังจากที่แม่ของจอมพูดจบ แกก็นอนหลับลงไป และแม่ก็ไม่เคยตื่นมาอีกเลย จอมเศร้าโศกเสียใจมากในการจากไปของทั้งพ่อและแม่ และอีกใจหนึ่งของจอม เขาก็แสนจะโกรธแค้นเสี่ยหวัง เสี่ยหวัง ไอ้เสี่ยชั่ว มันเอารัดเอาเปรียบคนจน ทำนาบนหลังคน เอาเปรียบคนยากคนจนสารพัด ทั้งขายปุ๋ยในราคาแพง แถมยังปล่อยเงินกู้ด้วยดอกที่แสนหฤโหดอีกด้วย ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ บวกกับความแค้นเคืองใจที่มีต่อเสี่ยหวัง จอมจึงไม่ทันยั้งคิด เขาจึงได้ตัดสินใจบุกปล้นบ้านเสี่ยหวังในค่ำคืนนั้นเลย จอมใช้ผ้าคลุมหน้าสีดำปิดบังหน้าตาของตัวเอง พร้อมกับคว้าปืนลูกซอง ที่เป็นปืนของพ่อบุกมาจนถึงบ้านเสี่ยหวัง หยุดนี่คือการปล้น เอ้ยมึงโจรที่ไหนเนี่ย ไม่รู้เลยหรือไงว่าข้าเป็นใครอ่ะ มึงเป็นใครไม่สำคัญ แต่มึงอ่ะรังแกคนจน ไอ้นี่ มึงอ่ะขายปุ๋ยด้วยราคาแพง แถมมึงยังปล่อยเงินกู้ ใครที่ไม่สามารถจ่ายหนี้มึงได้ มึงก็คอยไปยึดที่นาที่บ้านเขา มึงมันใจจืดใจดำจริงๆไอ้หวัง วันเนี้ยกูจะมาสางบัญชีแค้นกับมึง เอ้ย บัญชงบัญชีแค้นอะไร อยากได้เงินทองทรัพย์สินอะไรก็เอาไป ไว้ชีวิตข้ากับครอบครัวข้าก็แล้วกัน พอเสี่ยหวังพูดจบ ไอ้เสือจอมก็ได้ใช้พานท้ายปืน กระแทกเข้าที่ท้ายทอยของเสี่ยหวัง เสี่ยหวังโดนเข้าไปจังๆถึงกับสลบเหมือดเลยทีเดียว หลังจากนั้นไอ้เสือจอมก็ใช้เชือกมัดมือมัดเท้าคนในบ้าน แล้วจึงค่อยๆสำรวจทรัพย์สินภายในบ้าน แล้วก็กวาดต้อนเอาจนหมด แล้วสายตาของไอ้เสือจอม ก็มาสงบหยุดนิ่งอยู่กับผู้หญิงนางหนึ่ง เธอเป็นเมียของเสี่ยหวังครับ อายุอานามก็ไม่น่าจะเกินไอ้จอมเลย อาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำไป เธอมีชื่อว่ามะนาว มะนาวเป็นสาวสวย พ่อแม่ยกให้เสี่ยหวังขัดดอก อยู่ไปอยู่มาด้วยความติดใจมะนาวหรืออะไรก็ไม่ทราบ เสี่ยหวังจึงได้ตัดสินใจตกแต่งมะนาวมาเป็นเมียน้อยอีกคนหนึ่ง เมื่อไอ้เสือจอมเห็นมะนาวก็เกิดความชอบพอ บวกกับความคับแค้นใจที่ไอ้เสี่ยหวังได้ทำกับครอบครัวของเขาเอาไว้ ไอ้จอมจึงได้ตัดสินใจขืนใจเมียน้อยของเสี่ยหวัง มานี่ มากับฉัน แกจะพาฉันไปไหนไอ้โจรร้าย ไอ้คนป่าเถื่อน หุบปากไม่ต้องพูดมากแล้วจะปลอดภัย ทำตัวดีๆ นิ่งๆเข้าไว้ เดี๋ยวดีเอง หลังจากนั้นไอ้จอมก็ได้พามะนาวเข้าไปในห้อง พี่ พี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ไม่ได้ ไอ้เสี่ยหวังผัวเธออะทำกับพ่อแม่ฉันเอาไว้อย่างสาสมเหลือเกิน ฉันเสียใจมาก วันเนี้ยฉันขอทำกับเธอแก้แค้นเสี่ยหวังก็แล้วกัน โถพี่ เราไม่เคยมีความแค้นต่อกันน่ะ ทำไมพี่ต้องทำกับฉันด้วยอ่ะ อย่าทำฉันเลยนะจ๊ะพี่ ถึงฉันจะเป็นคนสวยและเซ็กซี่ จนพี่หักห้ามใจไม่ได้อ่ะ พี่ก็อย่าทำฉันเลยนะ สงสารฉันเถอะจ้า ไม่ได้ พี่ขอแก้แค้นเสี่ยหวัง โดยการลงกับน้องก็แล้วกัน โธ่พี่แอปแป้ปฏิกี ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่จะทำหนูอ่ะ หนูขอดูหน้าพี่หน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ จอมคิดไปคิดมา ไม่รู้ว่าตัดสินใจยังไง ถึงเปิดผ้าคลุมหน้าให้กับมะนาวดู หลังจากที่มะนาวเห็นหน้าของไอ้จอม เธอก็ตะลึงงึงงันเลยทีเดียว เพราะว่าไอ้จอมเป็นผู้ชายที่หล่อมาก แถมหุ่นห้างก็ยังสะโอดสะองอีกด้วย และเมื่อมะนาวเห็นใบหน้าที่หล่อเหลาของไอ้จอม ก็ถึงกับอุทานในใจว่า อุ๊ย โจรบ้าบอคอแตกอะไรอะหล่อเหลือเกิน หุย หล่อลากไส้เลยอะหืมหล่อกว่าเสี่ยหวังตั้งเยอะ เสี่ยหวังอะอ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยหัวล้านด้วย หุย ไอเสือจอม หล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คิดอะไรอยู่อะน้องสาว เปล่าเปล่าจะพี่ พี่จะทำอะไรฉันพี่ก็รีบๆทำเถอะทำแล้วพี่ก็รีบไปนะจ๊ะ ก็ได้ ดีแล้วที่น้องสาวยอมอย่างเงี้ย พี่อ่ะจะได้ไม่ต้องลงไม้ลงมือ ให้น้องต้องเจ็บตัว ก็ได้จ้ะพี่ รีบๆทำเถอะ ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ฉันน่ะ อดทนไม่ไหวแล้ว ฉันเจ็บใจเหลือเกินจ้ะพี่ ว่าแต่ว่าทำไมน้องทำหน้าตาคุ้นๆเหมือนกับน้องเคยเห็นพี่มาก่อนนะ เออพี่ เอออืมถ้าพี่รู้แล้วว่าพี่จะทำอะไรฉันนะ ก็ทำแค่อย่างว่า แต่พี่อ่ะไม่ทำจนถึงชีวิตอ่ะ ก็ได้จ้ะพี่ ฉันเคยเห็นหน้าพี่นะ พี่ชื่อพี่จอมมาฉันรู้จัก เอ้ย รู้จักพี่ได้ยังไงอ่ะ ก็ฉันน่ะเคยไปทวงเงินพ่อแม่พี่ที่บ้านพี่อ่ะ ฉันก็เลยจำพี่ได้ หล่อๆแบบพี่ฉันลืมไม่ลงหรอกจ้า พี่จอม พี่จะทำอะไรฉันพี่ก็รีบๆลงมือเถอะฉันสัญญานะพี่ ว่าฉันน่ะจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แต่ว่าพี่ต้องสัญญากับฉันเรื่องนึงนะ อะไรเหรอจ๊ะมะนาว จะให้พี่สัญญาเรื่องอะไรอ่ะ คือว่าหลังจากที่พี่ได้ฉันเป็นเมียแล้วว่า พี่อย่าลืมฉันนะ พี่ต้องแวะมาหาฉันบ่อยๆนะจ๊ะพี่จอม มาปล้นไอ้เสี่ยหวังบ่อยๆนะจ๊ะ แม่น้องมะนาว ถ้าเกิดว่าน้องมะนาวพูดขนาดนี้แล้วก็พี่ก็ตกลงกันแล้วกัน อุ้ยดีใจเหลือเกินจ้ะพี่หวัง แล้วว่าแต่ว่าทำไมมะนาวถึงพูดถึงเสี่ยหวังแบบเนี้ย มะนาวไม่รักเสี่ยหวังเลยเหรอ ไม่หรอกจ้ะพี่ ฉันจะไปรักมันเรื่องอะไรเสี่ยหวังอ่ะ มันขืนใจฉันตั้งแต่ฉันเป็นเด็กนะพี่ พ่อแม่ฉันน่ะเป็นหนี้มัน แทนที่มันจะรอเก็บเงินเก็บทองหนี้สินจากพ่อแม่ฉันน่ะ เนี่ย มันกลับเอาฉันมาขัดดอก ฉันไม่อยู่กับมันด้วยความไม่เต็มใจนะจ๊ะพี่ ฉันสาปฉันแช่งมันทุกวันนั่นแหละจ้ะพี่จอม พี่จอมจ๊ะ ถ้าพี่ได้ฉันไปแล้วอะทำอย่างที่พี่สัญญากับฉันด้วยนะ จ้ะมะนาว พี่สัญญา พี่อ่ะจะมาปล้นบ้านไอ้เสี่ยหวังบ่อยๆเลย ดีหรือเปล่าล่ะจ๊ะ จ้าพี่ปฏิแก๊ส <laughs> มีความสุขเหลือเกินนะพี่จอม และหลังจากที่ไอ้เสือจอมฉอล้ออ้อล้ออยู่กับมะนาวอยู่นาน ทั้งสองคนก็ได้ตกเป็นของกันและกัน ไอ้จอมได้ทำเรื่องอย่างว่ากับมะนาวถึงสองครั้งด้วยกันจนเธอติดใจ โถเอ้ยพี่จอม ฉันไม่อยากให้พี่ไปเลยอะ ทำไมเหรอจ๊ะมะนาว ฉันบอกตรงๆว่าฉันติดใจนะจ๊ะพี่ ฉันติดใจพี่เหลือเกินน่ะ พี่ ถ้าเกิดว่าพี่ไปได้ดิบได้ดีเมื่อไหร่แล้วอะพี่มารับฉันไปอยู่ด้วยนะพี่ พี่อย่ารังเกียจฉันนะว่าฉันเคยเป็นเมียของเสี่ยหวังอะ ไม่หรอกจ้ะพี่ไม่รังเกียจมะนาวหรอก มะนาวทำด้วยความจำเป็น ไอ้เสี่ยหวังไอ้เสี่ยชั่ว มึงบังคับขืนใจเขา เอาละ วันนี้พี่ไปก่อนก็แล้วกัน เงินทองเยอะแยะมากมายที่พี่ได้วันเนี้ย คงจะทำให้พี่สบายไปอีกนาน อย่าพึ่งจ้ะพี่จอมพี่อย่าพึ่งนะ นี่จ้ะไอเสี่ยหวังอ่ะมันเก็บเงินไว้ที่ใต้ฟูกเนี่ย อีกตั้งหลายหมื่นบาท พี่เอาไปด้วยนะจ๊ะ โอ้เยอะแยะมากมายเลย น้องมะนาว ขอบใจมะนาวมากๆนะ เดี๋ยวพี่ตั้งตัวได้เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวพี่จะมารับมะนาวไปอยู่ด้วย นะจ๊ะนะจ๊ะยอดรัก จ้ะพี่ แต่ว่าพี่อย่าลืมล่ะว่าพี่จะมาหาฉันบ่อยๆอ่ะ จ้ะมะนาว พี่ไม่ลืมหรอกจ้ะ และหลังจากที่ไอ้จอมปล้นบ้านของเสี่ยหวังแล้ว ชื่อเสียงเรียงนามของไอ้เสือจอมก็กระจรกระจายออกไปไกล เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตามหาตัวไอ้เสือจอมกันจ้าละวันเลยทีเดียว แต่ถึงแม้ว่าจะตามไอ้จอมยังไง ก็ไม่มีใครเจอไอ้จอมเลย ไม่รู้ว่ามันหนีไปกบดานอยู่ที่ไหน แต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างของไอ้เสือจอม ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องเลวร้ายเท่านั้น ยังมีเรื่องสุดแสนประทับใจที่มันได้ทำเอาไว้กับบรรดาสาวๆอีกด้วย ไม่ได้มีแค่มะนาวคนเดียวครับท่านผู้ฟังที่ไอ้จอมมีอะไรด้วย ไอ้จอมมีอะไรกับบรรดาเมียเมียของไอ้พวกเสียเสียที่เห็นแก่ตัว ไอ้พวกเสียเสียที่เลวๆหากินกับความทุกข์ของคนจนอีกด้วย และบรรดาเมียเมียของเสี่ยเหล่านั้น ทุกคนก็ต่างติดอกติดใจในรสรักที่ไอ้เสือจอมมอบให้ และหน้าตาที่หล่อเหลาของไอ้จอมทำให้บรรดาเมียเสียเสียเหล่านั้น ลืมไอ้เสือจอมไม่ได้เลยสักคนเดียว และมีบ่อยครั้งที่ชาวบ้านพูดถึงเรื่องราวของไอ้จอมอย่างหนาหู ส่วนใหญ่จะเป็นการซุบซิบของผู้หญิงผู้หญิงนะครับท่านผู้ฟัง
นี่อีลำดวน มึงโดนไอ้เสือจอมปล้นนะทำไมหน้าตามึงยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ได้วะฮะ โดนปล้นเงินไปตั้งเยอะแยะอะ
อะไรจ้ะแม่ หน้าตาของฉันสดชื่นแจ่มใสออกมาชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าใช่ไอ้สิหน้าตามึงเนี่ยบานเป็นตะเกียงแก๊สเลยนะอะมึงมีอะไรมึงบอกแม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
เออแหมฉันไม่อยากจะบอกเลยแม่ ฉันอยากจะเก็บเป็นความลับอ่ะ ให้มันเป็นความลับระหว่างฉันกับเสือจอมเพราะโจรปล้นใจนะจ๊ะแม่
เอ๊ะมึงพูดถึงไอ้เสือจอมทำไมหน้าตามึงกระดีกระดาขนาดเนี้ยฮะ มึงบอกแม่หน่อยสิวะฮะ
ก็ได้จ้ะแม่ แต่ว่าท่านบอกแม่แล้วว่าแม่ห้ามบอกใครนะ
ได้ได้มึงบอกกูมาเลยกูไม่บอกใครอ่ะกูอยากรู้เหลือเกินแล้วเนี่ยฮะลำดวน
แหมแม่ถามอย่างนี้ฉันจะพูดยังไงดีเนี่ย
เอ้เร็วๆอ่ะกูอยากรู้
แม่คือว่าฉันน่ะโดนไอ้เสือจอมอ่ะมันสวบเอานะจ๊ะ
เอ๊ะ มึงโดนไอ้จอมสวบโอ้ยไอ้โจรร้าย มึงทำลูกกูแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยอะลำดวน มันทำให้ลูกแม่เจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหนเนี่ยบอกแม่มาหน่อยสิ
ไม่เลยจ้ะแม่ ฉันไม่เจ็บช้ำน้ำใจอะไรเลย ฉันมีความสุขมากนะจ๊ะเนี่ยแม่รู้หรือเปล่าว่าผัวฉันเนี่ยไม่จัดให้ฉันน่ะสี่ห้าปีแล้วนะ เนี่ยอยู่ดีๆโจรปล้นบ้าน ไอ้เสือร้ายอ่ะก็มาทำความดีความชอบกับฉันอย่างถึงขนาดเลยอ่ะ ฉันบอกตรงๆฉันติดใจเหลือเกินจ้ะแม่ อยากให้ไอ้โจรคนเนี้ยมาปล้นฉันอีกเหลือเกินน่ะ ฉันบอกตรงๆว่าฉันพร้อมจ้ะ <laughs> เงินทองเนี่ยฉันจะเตรียมไว้ให้เลย ไม่ต้องมาปล้นให้เสียเวลาหรอก มาถึงอ่ะอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะฉันจะให้ แต่ว่าต้องจัดฉันนะ ต้องกระดุยฉันนะแม่
อุ้ยลำดวนมึงนี่แรดจริงๆแรดเลิศอะไรกันละจ๊ะแม่ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอุตส่าห์เล่าให้แม่ฟังแม่อย่าเล่าให้คนอื่นฟังนะ ได้กูไม่เล่าอ่ะ แล้วไอ้จอมคนเนี้ยมันมีดีอะไรวะทำไมมึงถึงยิ้มแย้มแจ่มใสตกล่องป่องชิ้นมาแล้วมึงล่าเริงขนาดนี้ได้ลำดวนมันเป็นโจรนะเว้ยเฮ้ย แม่โจรก็จริงอ่ะแต่โจรคนนี้หล่อเหลือเกินหล่อลากไส้เลยอะแม่หุ่นห้างนี่กันในแบบอ่ะกล้ามมาเป็นมัดๆเลยฉันเห็นทีแรกอะฉันนี่อ่อนละทวยอะแม่บอกตรงๆว่าเห็นทีแรกฉันน้ำเดินเลยอะอุ้ยงี้มึงไม่กระดากปากพูดเลยอ่ะอีลำดวนแอปแป้ แล้วยังไงอีกอ่ะฮะ แม่ว่าฉันแล้วแม่ยังถามไม่อยากรู้อีกเหรอใช่กูอยากรู้กูอยากรู้เหลือเกินแล้วด้วยเนี่ยเล่าต่อสิ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะแม่หุ่นห้างเขาดีแล้วที่สำคัญเออตรงนั้นน่ะตรงนั้นของเสือจอมนะแม่อะไรตรงไหนอะฮะอีลำดวนก็ตรงนั้นนะสิตรงความเป็นชายอะจ้ะแม่ทำไมอะหุยฉันเห็นทีแรกฉันตกใจเลยนึกว่าข้าวหลามนึกว่าข้าวหลามหนองมนจ้ะแม่ น้องๆงูเหลือมเลยจ้ะแม่แอปแป้โอ้ยตายแล้วปฏิแก๊สนี่มึงเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะลำดวนมึงบาดเจ็บมากหรือเปล่าลูกมึงโดนเข้าไปขนาดเนี้ย เจ็บเจ็บอะไรแม่ฉันมีความสุขจะตายแม่ แม่รู้แล้วเนี่ย ไม่ห้ามบอกใครนะ ได้กูไม่บอกใครอ่ะ เออว่าแต่ว่ามึงได้ยินข่าวมาบ้างหรือเปล่าวะฮะไอ้ลำดวน อะไรนะจ๊ะแม่ ว่าไอ้จอมเนี่ยมันขืนใจเฉพาะผู้หญิงสาวๆหรือเปล่า รุ่นกูอ่ะมันเอามั่งไหมวะ ไม่รู้เลยสิแม่แม่จะเอาเหรอฮะ แม่ก็สนใจเหรอเนี่ย ไม่ใช่กูถามดูเฉยๆกูอยากจะรู้ว่าไอ้จอมเนี่ยเออมันฝนตกทั่วฟ้าหรือเปล่าอ่ะ มันให้ความสุขเฉพาะผู้หญิงสาวๆสวยๆอ่ะรุ่นกูอ่ะมันเมตตาบ้างหรือเปล่าอ่ะ <laughs> หุยแม่ หืมแม่คิดได้นะเนี่ยแต่ฉันบอกตรงๆเลยแม่ฉันไม่อายอ่ะผัวฉันไม่จัดให้ฉันเลยอ่ะเนี่ยพี่จอมมาทำให้ฉันมีความสุขอ่ะแล้วแม่คิดดูสิว่าฉันจะไม่ยิ้มอยู่แล้วยังไงอ่ะ เออจริงด้วยเนาะ มึงอะโชคดีจริงๆวะฮะลำดวน ทำยังไงวะแม่ถึงจะโชคดีเหมือนมึงอะฮะ แม่แก่ขนาดนี้แล้วแม่เข้าวัดเข้าวาดีกว่าแม่อย่ามาสนใจเรื่องอย่างนี้เลยนะมึงแก่อะไรอะกูมีหัวใจเหมือนกันนะแก่ๆก็มีหัวใจอะกูไม่ได้อยากบวชกูไม่ได้อยากเป็นพระอรหันต์นี่อะกูอยากอยู่แบบนี้กูอยากมีความสุขบ้างกูผิดหรือไงวะฮะไอ้ลำดวน
โอ้แม่ขอโทษนะจ๊ะฉันเข้าใจผิดเนี่ยแม่รู้หรือเปล่าว่า เสือจอมอ่ะรับปากฉันแล้วนะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาว่างๆเมื่อไหร่อ่ะเขาอ่ะจะมาปล้นฉันอีกเอาอย่างนี้แม่ถ้าเกิดว่าเขามาปล้นเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันจะถามเขาให้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเผื่อแม่ด้วยก็แล้วกันนะ
เอ้ยต้องอย่างนี้สิวะลำดวนลูกรักเอาเอาแค่นี้แม่ก็สบายใจแล้วเว้ย
จะแม่ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้แม่นะ
ได้ได้โอเค
นับวันชื่อเสียงของเสือจอมก็จะยิ่งโด่งดังมากขึ้น บรรดาเสียเสียบรรดาผู้รากมากดีที่เป็นคนไม่ดีเป็นคนที่เอาเปรียบคนจนต่างหวาดกลัวเสือจอมมาก บรรดาเสียเสียเฮียเฮียทั้งหลายแหล่ที่เคยถูกเสือจอมปล้นไปเมื่อพูดถึงเรื่องของเสือจอมทุกคนจะต้องขนลุกด้วยความหวาดกลัวเลยทีเดียว สวนทางกับบรรดาเมียเมียครับ บรรดาเมียเมียทุกคนของบรรดาเสียเสียที่ถูกเสือจอมปล้นไปเมื่อเขาเหล่านั้นคิดถึงใบหน้าของเสือจอม ผู้หญิงเหล่านั้นก็จะยิ้มออกมาด้วยความสุขเต็มหัวใจครับท่านผู้ฟัง และแล้วงานปล้นสุดท้ายของเสือจอมก็มาถึงเมื่อเสือจอมได้ยินข่าวของเศรษฐีนีคนหนึ่งเป็นผู้หญิงมีความเอารัดเอาเปรียบคนยากคนจนเป็นอย่างมากเสือจอมได้ยินข่าว จึงได้เตรียมแผนออกปล้นในค่ำคืนนี้เวลาสี่ทุ่ม ทุกคนขอให้อยู่ในความสงบนี่คือการปล้น ฉันไม่ได้มาทำร้ายใครเงินทองทรัพย์สินเตรียมมาให้ฉันฉันได้และฉันก็จะไป และหลังจากที่จอมพูดจบจอมก็ต้องตกใจครับ เพราะว่าคฤหาสน์หลังนั้นมีเพียงเจ้าของบ้านอยู่เพียงแค่คนเดียวไม่มีคนรับใช้แตกต่างจากตอนกลางวันที่มีคนเดินขวักไขว่ บัดนี้กลับเหลือเพียงเจ้าของบ้านที่เป็นเศรษฐีนีอยู่ตามลำพัง ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะฮะ
ไม่มีใครอยู่หรอกจ้า อยู่เพียงแค่ฉันคนเดียวนี่แหละพ่อจอมพ่อเสือปล้นใจ
อ่ะ ทำไมถึงรู้จักฉันน่ะ
โอ้ยทำไมจะไม่รู้จักอ่ะชื่อเสียงเรียงนามของพ่อจอมเนี่ยคนเล่าให้ฉันฟังนะเยอะแยะมากมายเลย
เขาเล่าว่ายังไงอ่ะแล้วเจ๊ไปรู้จักฉันมาจากที่ไหน
ก็รู้จักจากบรรดาพวกเมียเมียของเสียเสียเขานั่นแหละเล่าให้ฉันฟัง เนี่ยว่าพ่อจอมเนี่ยมาปล้นผัว แล้วก็ให้หัวใจกับเมียเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอ่ะทำให้เมียเสียเสียเฮียเฮียเขารักเขาหลงได้อ่ะจริงหรือเปล่าจ๊ะ
หมายถึงอะไรอะเจ๊ผมไม่เข้าใจนี่ผมมาปล้นเจ๊นะเนี่ยเจ๊ยิ้มร่าเริงอยู่ได้อะบ้าหรือเปล่าอะ
โอ้ยพร้อมจ้าพร้อมให้ปล้น พร้อมมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไอ้ข่าวที่ว่าฉันเอารัดเอาเปรียบคนจนน่ะฉันก็ปล่อยไปเองละไม่ใช่ความจริงหรอกฉันน่ะไม่เคยเอาเปรียบใครเลย
เอ้า แล้วทำไมถึงพูดแบบเนี้ยไม่กลัวฉันว่าปล้นเอาเหรอ
ไม่กลัวเงินทองฉันเยอะแยะฝากธนาคารไว้ก็หลายสิบล้านไอ้อยู่ที่บ้านก็ไม่กี่ตังค์อะปล้นเท่าไหร่ได้ก็เอาไปเถอะฉันยกให้ แต่ว่าปล้นฉันแล้วเนี่ยช่วยอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะพ่อจอม พ่อเสือปล้นใจ พ่อโจรปล้นหัวใจคน <laughs> หล่อเหลือเกินน่ะโอ้ยเสือจอมไม่นึกเลยว่าจะหล่อขนาดนี้เนี่ยอีลำดวนเมียเสี่ยเฉิมเล่าให้ฟังนี่ยังไม่อยากเชื่อเลยเห็นตัวจริงๆวันนี้หล่อเหลือเกินนะฮะนะช่วยฉันหน่อยเถอะ
โถเจ๊อายุขนาดนี้แล้วอ่ะยังหมกมุ่นเรื่องอย่างนี้อยู่อีกเหรอ
อายุขนาดนี้ยังไงฉันเพิ่งสี่สิบเองฉันรวยหน้าฉันแก่ฉันแต่งหน้าจัดอ่ะฉันไม่ได้อายุเยอะนะเสือนะจ๊ะ ทำอย่างว่ากับฉันน่ะแบบเดียวที่เสือจอมเคยทำกับคนอื่นได้หรือเปล่าวะ
เออมันจะดีเหรอครับ
ดีสิเสือจอมหลังจากวันนี้แล้วว่าเช็คประวัติฉันดูได้นะฉันน่ะไม่ใช่คนเลวอย่างที่เสือจอมเข้าใจหรอก ฉันน่ะแกล้งปล่อยข่าวไปเฉยๆ ฉันให้คนยืมเงินน่ะฉันก็ไม่เคยคิดดอกเลยรู้หรือเปล่า เนี่ยบางคนไม่มีเงินน่ะฉันก็ไม่เคยทวงนะถ้าเกิดว่าลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่เอามาคืนฉันน่ะฉันก็ไม่ว่า
แต่ที่ผมได้ยินมาไม่ใช่อย่างนี้นะครับเจ๊
มันก็ไม่ใช่อย่างนี้นะสิก็ฉันให้คนแกล้งไปปล่อยข่าวอ่ะฉันจ้างเขาไปอ่ะเสือจอม
เอาละ จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้ไหนๆก็มาแล้ว ฉันขอปล้นเจ๊ก็แล้วกัน
ได้ปล้นเลยเอาเลยอยากได้อะไรขนไปนี่เงินอยู่ตรงนี้เตรียมไว้ให้แล้วสามหมื่นเอาไปเลยเสือจอมแต่ว่าเอาไปแล้วเนี่ยแหมแหมก็ต้อง take care ให้บ้างนะอย่าให้เสียเที่ยวอ่ะ
take care อะไรอะเจ๊ผมไม่เข้าใจอ่ะไหนพูดให้ชัดๆหน่อยสิครับ
วายปฏิแก๊ส ไม่เข้าใจว่าสั้นถ้าอย่างนั้นน่ะพ่อจอมอยู่เฉยๆเดี๋ยวฉันจัดการเองก็ได้โอเคเปล่าล่ะ
ก็ได้ถ้าเกิดว่าเจ๊ทำได้ ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับ และหลังจากที่ตกลงกันเสร็จเจ๊เศรษฐีนีคนสวยก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากับไอ้เสือจอม
โอ้ยจริงๆด้วยตกใจหมดเลยนึกว่าข้าวหลามโอ้โหเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะเสือจอมมีความสุขหรือเปล่าวะ
ก็มีความสุขครับแหม ผมไม่เคยเจอใครที่มีฝีมือขนาดเจ๊เลยนะครับ
อย่าเรียกว่าเจ๊เลยเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วว่าเรียกว่าแป๋วก็แล้วกันฉันชื่อแป๋วจะเสือจอม นี่เสือจอมฉันถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรเหรอครับพี่แป๋ว
เสือจอมอ่ะอยากจะเป็นโจรแบบนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอ
ก็ไม่ครับ นี่ผมก็ตั้งใจว่าจะหยุดแล้วครับ งานเนี้ยจะปล้นเป็นงานสุดท้าย พี่แป๋วถามมีอะไรเหรอครับ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีที่ไปอ่ะ เสือจอมอ่ะมาอยู่กับฉันก็ได้นะ ฉันน่ะไม่มีลูกมีผัว เงินทองทรัพย์สินฉันน่ะเยอะแยะมากมายใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดหรอก เสือจอมมันไม่ใช่คนเลวเป็นคนดีด้วยซ้ำฉันได้ยินข่าวหมดแล้วล่ะว่าเสือจอมมาปล้นคนรวยก็ไปช่วยคนจนน่ะ เงินทองที่ปล้นมาได้ก็ไม่ค่อยเก็บสักเท่าไหร่อ่ะ เสือจอมเป็นคนดีทำไมฉันจะไม่รู้ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เสือจอม เลิกเป็นเสือเลิกเป็นโจรแล้วอ่ะมาอยู่กับฉันไหม ฉันจะเลี้ยงดูปูเสือเสือจอมอย่างดีเลย จะไม่มีวันทำให้เสือจอมต้องเสียใจ จะไม่ให้ตกระกำลำบากอีกเลยนะจอมนะ นะจ๊ะนะจ๊ะผัวจ๋าอยู่กับเมียนะจ๊ะ
แล้วพี่แป๋วจะอยู่กับผมได้เหรอครับ ผมเคยเป็นเสือเป็นสางมาก่อนนะครับพี่ พี่ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่อะเสือสางหลอกขนาดนี้ข้าวหลามก็อันเบ้อเริ่ม ไม่กลัวนะ อยู่กับพี่นะ พี่จะเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะจอมนะ
ถ้างั้นก็ตกลงครับพี่แป๋ว ไหนๆผมก็เลิกเป็นโจรแล้ว ถ้ายังไงผมจะอยู่กับพี่แป๋วนะครับ นะครับพี่แป๋ว
จ้า โอ้ย ดีใจเหลือเกิน happy ending เนี่ย ฉันน่ะใฝ่ฝันหามานานแล้วผู้ชายแบบจอมมาในที่สุดก็ได้ บอกตรงๆเลยว่าจอมเนี่ยสเปคฉันเลย สเปคทุกอย่างเลยด้วย โอ้ยฟ้าประทาน โจรมาปล้นบ้าน เนี่ยเสียเงินนิดๆหน่อยๆแต่ได้ผัวมา สุดยอดเลย
เอ้าตกลงเงินที่ผมปล้นพี่แป๋วเนี่ย พี่แป๋วยกให้ผมเลยใช่ไหมครับ
ได้ยกให้เลยสองหมื่นสามหมื่นถือว่าเป็นค่าทำขวัญที่มาอยู่กับพี่ก็แล้วกันนะจอมนะ
ครับพี่แป๋วขอบคุณพี่แป๋วมากนะครับ ที่ให้โอกาสผม
จ้าไม่เป็นไรหรอก จอมมันไม่ใช่คนเลวโดยสันดานน่ะ ส่วนไอ้พวกบรรดาเสียๆที่ถูกจอมปล้นน่ะมันก็สมควรแล้วอ่ะชั่วๆเร็วๆทั้งนั้นน่ะ จอมไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
ครับพี่แป๋ว
แล้วแต่ว่าจอมหายเหนื่อยหรือยังเนี่ย
ทำไมเหรอครับพี่แป๋วหายเหนื่อยแล้วครับ
ถ้าหายเหนื่อยแล้วอ่ะขอพี่สวบอีกสักทีนะ นะ จอมนะ
โอ้พี่แป๋วอดอยากปากแห้งมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ยอดอยากปากแห้งมาเป็นสิบปีแล้ว ตั้งแต่ผัวตายอ่ะ ไม่ตกถึงท้องเลย วันเนี้ยตกถึงท้องทั้งทีแล้วถูกใจด้วย บอกตรงๆว่าวันเนี้ยไม่ให้จบง่ายๆแน่นอนน่ะ
พอพูดจบเจ๊แป๋วก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากับเสือจอมอีกเป็นครั้งที่สอง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาไอ้เสือจอมก็ได้อยู่กินกับเจ๊แป๋วเศรษฐีนีอันดับต้นๆแต่อยู่กินแบบลับๆนะครับยังไม่ค่อยให้ใครเห็นสักเท่าไหร่เพราะกลัวว่าคดีความของไอ้เสือจอมจะมาถึงตัว จนเวลาต่อมาเจ๊แป๋วกับเสือจอมก็ได้ย้ายออกจากจังหวัดนี้แล้วก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทั้งสองคนใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับท่านผู้ฟัง นิยายเรื่องนี้ไม่ได้ให้สาระอะไรกับท่านผู้ฟังนะครับ ขอเพียงแค่ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็คลายเครียด เผลอยิ้มออกมา แล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ ผมก็มีความสุขแล้วครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ